สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงสลินทิพย์ ผจญจิตต์ ชั้นป ห้า โรงเรียนบ้านท่าฝาง อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จะมาอ่านทำนองเสนาะสังข์ทองตอนกำเนิดพระสัง เมื่อนั้น พระสังซ่อนอยู่ ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวิน ทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านก้าวเป็นหนักหนัง เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิด พิสมัย พระคุณล้ำลบ พบไต จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้า อยู่เช้าฉัน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะรำไร กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน พันพินรอบลับขยับเนีย เลี้ยวดูผู้คนชนนานี จะหนีเข้าสัง กำบังตน หุงข้าวหาปลา ไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สารวนเล่นพางไม่ห่างดู